ค่ะ คือจริงๆแล้วในเรื่องของซาเซงอะค่ะ เราก็ทราบพร้อมๆกับแฟนคลับนั่นแหละค่ะ
อืม
นะคะ เราไม่ได้ทราบมาก่อนว่ามีใครจะเดินทาง
อืม
ตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในนามของอากาวอนก็อยากจะรบกวนให้ทางแฟนคลับทุกคนที่ยังรักๆเรานะคะเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของน้องๆ
อืม
แล้วก็ในช่วงเวลาที่น้องทำงานเนี่ยนะคะ หรือว่าเดินทางไปทำงานเนี่ยแบบตามเขาไปเลย
อืม
นะคะ เพราะว่า ให้พื้นที่เขาได้การได้ทำงาน
อืม
ค่ะ แล้วก็ใน part ของที่ร้านอาหารหรือว่าใน part ของที่เป็น คาเฟ่อย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะหนุ่มๆเนี่ยไปในฐานะที่เป็นคนทำงาน ทำงานอยู่ในบริษัท ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเขาสามารถทักทายได้ แต่ว่าให้ให้ระยะห่างกับเขานิดนึง
อืม
ค่ะ เท่านี้เลยค่ะ
อืมคิดพี่ว่าคิดว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเราจะไปโรงแรมนี้บินเที่ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดว่าซาแซงเขามีวิธีของเขาอะนะคะ หรือว่าที่จะที่ไปไปตามพวกนี้ แต่ว่าทางข้อมูลหลังบ้านของเราอ่ะไม่มีทางรั่วไหลแน่นอนค่ะ เพราะว่าแผนการท่องเที่ยวทั้งหมดเป็นความลับ
อืม อืม
ค่ะ จะมีแค่ สองคนที่ plan ทริปก็คืออาจจะเป็นแค่คาเรนกับพี่เท่านั้นที่รู้ แต่นอกนั้นไม่มีใครรู้เรื่องแผนแน่นอนค่ะ
อืม อืมอืมอืมได้คุยเรื่องนี้กับน้องน้องว่าไงคะ
เอ่อไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าข้อมูลไม่มีทางรั่วไหลจากฝั่งของพนักงานของเราทั้งหมด
อืม
แล้วก็รวมถึงตัวพี่ แล้วก็คนที่ดูแลน้องๆด้วยค่ะ
อืม
ข้อมูลไม่ได้รั่วไหลแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นได้คุยกับพี่จองคัลแลนบ้างไหม
คุยค่ะคุยค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
คือเขาว่าไงเขาก็แบบรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ คือพี่จองกับคาเล่นเนี่ย จริงๆแล้วตั้งแต่ที่เขาโตเขาเขาเริ่มมีชื่อเสียงอะค่ะ มันก็มีประเด็นนี้มาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ประเด็นนี้เราก็พยายามตักเตือนหลังบ้าน เรามีการทำเราไม่ได้นิ่งนอนใจทุกครั้งที่เรามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มีการแบบปฏิบัติกันหลังบ้านมากกว่า เราอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบมาบอกกล่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะด้วยความที่หนุ่มๆเองเป็นคนใจดีเนาะ
อืม
ต้องหนุ่มๆเองก็ข้อแบบพี่ทำงานกับเขามาเนี่ยเขาเองอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่ได้แบบออกมาแก้ตัวหรืออะไรอย่างแล้ว มันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่แบบว่าโอเค
อืม
เราทำแค่นี้แล้วเราค่อยไปจัดการหลังบ้านเอาค่ะ
อืมอืมพี่เห็นพี่จูดี้สัมภาษณ์ว่าเขาจำค่อนข้างที่จะจำหน้ากลุ่มแฟนคลับได้ว่ากลุ่มไหนเป็นแฟนคลับที่จริงๆกับซาเซง
ค่ะจำได้ค่ะจำได้อยู่แล้วเพราะเขาไปทุกที่ค่ะ
อ่า
เขาไปทุกที่เราก็พี่ก็จำได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้เจอกันนอกรอบเราก็เจอกันตามงานนี่แหละค่ะ
อืม
อืมเขาก็มาตลอด
อืมอืมอยากอยากจะฝากบอกอะไรถึงถึงกลุ่มคนพวกนี้ไหมคะ
ค่ะ คือพี่เองต้องขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักนะคะก่อนอื่นเลยเรามีแฟนคลับที่น่ารักมากอย่างที่พี่จูดี้บอก
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ขอบคุณมากที่มีแฟนคลับหลายๆคนที่เคารพตามกติกา
อืม
ที่ไปเจอหาพี่จองทำตามอีเวนต์ไปตามงานต่างๆเนี่ยทางขอบคุณมากๆจริงๆค่ะในส่วนของแฟนคลับที่อาจจะมีมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอแบบว่าเออให้ระยะให้ระยะของหนุ่มๆดีกว่าให้เขามีสเปซของเขาในการทำงานขอพื้นที่ให้น้องๆทำงาน
อืม อืม อืม
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย YouTube เนี่ยเป็นสิ่งที่น้องรักมากฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องไปทำงานหรือว่าการที่น้องที่ที่ที่แบบว่าไปทำงานเนี่ยขอพื้นที่ให้เขาได้ทำงานเถอะค่ะเพื่อที่จะเอาคลิป ที่ดูเป็นธรรมชาติที่เป็นไม่ใช่ดูธรรมชาตินะที่เป็นธรรมชาติของเขาได้กลับมาให้คนดูค่ะค่ะแล้วก็อยากให้ คนที่แบบว่า เอ่อติดตามน้องๆอะค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
อืมหลังจากนี้ทางบริษัทเองจะมีเอ่อนโยบายหรือว่าข้อจัดการยังไงกับกับเรื่องตรงนี้บ้าง
ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะเราขอทำแบบเงียบๆหลังบ้านนะคะถามว่าจัดการไหมเราจัดการหลังบ้านค่ะเราเพียงแค่แบบว่าเอ่อไม่ได้ออกมาแบบแถลงการหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่าการที่เราทำหลังบ้านอ่ะมันมัน หมดจดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าถ้ารักศิลปินก็ขอพื้นที่สเปซให้เขาสักหน่อย
ใช่ค่ะขอพื้นที่ให้เขาในการที่จะทำงานของเขาค่ะ เจอน้องไปโดยบังเอิญหรือว่าเจอน้องตามที่ทั่วไปทักหาเขาถ่ายรูปกับเขาได้ตามปก